สวัสดีครับ เช้าวันนี้เราอยู่ที่อิมาบารินะครับ จังหวัดเอฮิเมะ วันนี้จุดประสงค์ของเราก็คือเราจะปั่นจักรยานจากเกาะ Shigoku นะครับ ไปถึงฝั่งเกาะ Chugoku นะครับ หน้าสถานีอิมาบารินะครับ จะมีจุดเช่าจักรยานนะครับ เราสามารถเช่าจักรยานจากจุดนี้แล้วปั่นข้ามเกาะไปได้นะครับ เริ่มแรกเราจะปั่นออกนอกตัวเมืองนะครับ จะเห็นถนนครับมีเส้นสีน้ำเงินนี่แหละครับ เส้นนี้จะสามารถนำทางเราข้ามสะพานไปเจ็ดเกาะเนี่ยครับ จนถึงเกาะ Chugoku ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคน ปั่นจักรยานอยู่ชิมานามิไคโดครับ ตอนนี้เราถึงสะพานแรกแล้ว เหนื่อยชิบหายเลยตอนนี้ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงไปเห็นผมหรือยัง เอาไม่เห็นอีก อ่า ไม่ใช่เว้ย กลับกลับกลับเออ เหนื่อยมากครับตอนนี้ นี่แค่สะพานแรกครับ เหลืออีกเท่าไหร่ห้าสะพาน อากาศก็ร้อน หาเรื่องจริงเลย เที่ยวอะไรวะแทนที่จะสบายสบายโอเคแค่นี้ก่อนตอนนี้สะพานที่สองแล้วนะครับ โอ้ย เหนื่อยจะเที่ยงแล้วเนี่ย ปั่นมาสองชั่วโมงแล้วเพิ่งเกาะสามเอง เหลืออีกกี่เกาะเนี่ยสามเกาะ โอเค หวังว่าจะทันกันห้าโมงกัน
อย่างที่เห็นนะครับ ทางลงมาจากสะพานแต่ละสะพานนี่จะสูงชันมากนะครับ ทำให้จักรยานเรานี่จะลื่นไหลลงมาอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งถ้าใครปั่นจักรยานไม่แข็งนี่จะถือว่าอันตรายนะครับ ผมว่านะครับ ก็โปรดระวังกันด้วยแล้วกันครับ นะครับ ผมกำลังจะข้ามไปเกาะที่สี่นะครับ แต่ว่าผมหลงทางอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งไอ้เส้นสีทางสีน้ำเงินนี่อยู่เฉยๆมันหายไปครับ ซึ่งจริงๆก็คือมันจะเลี้ยวเข้าซอย ไปในสวนสาธารณะครับ มันจะเจอสะพานขึ้นไปเกาะที่สี่นะครับ ซึ่งคือสะพานทาทาระนะครับ โปรดระวังกันด้วยนะครับ
โอ้ยอย่าไลน์มาไม่ไหวจริงๆครับ ไม่ว่างไม่ว่าง เหลืออีกสี่สิบกิโลนี่เหลือเวลาชั่วโมงเดียวชั่วโมงครึ่งด้วย
เรามาถึงสะพานสุดท้ายของเรานะครับ สะพานที่เกาะที่ห้าที่จะข้ามไปเกาะที่หกเนี่ยครับ ชื่อสะพานอินโนชิมะนะครับ ซึ่งบนสะพานมันจะมีกล่องใส่เงินนะครับ เราต้องจ่ายค่าบำรุงสะพานนะครับ กรุณาอย่าเบี้ยวนะครับ ชำระเงินค่าบำรุงสะพานโดยดีนะครับ และแล้วเราก็มาถึง จุดสุดท้ายของเรานะครับ เรากำลังจะข้ามเรือไป เกาะที่เจ็ดนะครับ ซึ่งเกาะที่เจ็ดนี้จะคือสถานีโอโนมิจินะครับ เป็นจุดหมายปลายทางสุดท้ายของเรานะครับ เราจะไปคืนจักรยานกันที่โอโนมิจินี่นะครับ ก็ปั่นจักรยานเจ็ดเกาะชิมานามิไคโดนะครับ เราเริ่มจากสถานีแรกอิมาบาริตอนแปดโมงเช้านะครับ เรามาถึงเกาะที่เจ็ดโอโนมิจินะครับหกโมงเย็นนะครับ เราใช้ประมาณประมาณสิบชั่วโมงพอดีเลยครับ เป๊ะเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบปั่นจักรยานนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ ชิมานามิไคโดนะครับ ปั่นจักรยานเจ็ดเกาะนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดไม่ใช่นักปั่นจักรยานจริงๆ ก็แนะนำให้จัดเวลาสักสองวันนะครับ จะไม่ต้องนั่งรีบร้อนเกินไปนะครับ ปั่นจักรยานไปชมวิวไปได้นะครับ แนะนำนะครับ